สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Channel Gingerhair ARPG ครับ วันนี้เราอยู่กับ Last Epoch เหมือนเดิมนะครับ ทีมงานขยันมากนะครับ ล่าสุด เนี่ยมีการ ปล่อยข้อมูลออกมาในหน้าฟอรัมนะครับ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับผลโหวตของ Mid Cycle Build Balance Survey นะครับ ซึ่งถ้าใครมีโอกาสติดตาม Channel Gingerhair ARPG ก็จะเอาโพลมาแปะกันไว้เมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้ว นะครับ ตอนนี้นะผลโหวตออกมาแล้วนะครับ และทางทีมงานเปิดให้เราดูอย่างเป็นทางการเลยว่าผู้เล่นส่วนมากคิดเห็นยังไงนะครับ กับคำถามประมาณ 7-8 ข้อนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันไปเลยแล้วกันนะครับ แต่อย่างแรกนะครับมาดู จั่วหัวจดหมายจากทีมงาน 11 Hour Game ESG กันก่อนนะครับ เคนนะพ่อหนุ่มเคน บอกเรามาว่านะครับ ในระหว่างการพยายามของเรานะครับ ที่จะนะช่วยเหลือ พลเมืองของเอเทราก็หมายถึงผู้เล่นนะครับ นะ ผู้เล่นกว่า 70,000 คนว้าวนะครับได้ให้ความร่วมมือในการโหวตนะครับเพื่อเป็นการแสดงสิทธิ์เสียงของตัวเองในหัวข้อนะครับเกี่ยวกับการปรับปรุง rebalance ตัวละครและคลาสนะครับระหว่าง Mid Cycle หรือว่ากลางซีซั่นนั่นเองนะครับผลปรากฏออกมาว่านะครับ โพลนี้นะครับมันสุดยอดอย่างไม่น่าเชื่อและมากไปกว่านั้นนะครับ นอกจากหลาย ๆ หัวข้อที่ได้รับการถกเถียงกันนะครับ เราอยากจะ ขอบคุณนะครับ ความกระตือรือร้นของผู้เล่นนะครับ ที่ทำให้เรื่องนี้เนี่ยนะครับกลายเป็น นะสิ่งที่เราเอามาทำจริง แล้วคิดว่าในอนาคตก็น่าจะทำต่อ อันนั้นผมเติมเข้าไปเองนะครับ วันนี้ เราอยากเอาข้อมูลมาแชร์นะครับ เป็นผลโพลนะครับ จากการตัดสินใจของคน ที่เล่นเกมนะครับ ว่ามันออกมาเป็นยังไงนะครับ Last Epoch Mid Cycle Build Balance Survey Recap แบบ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  หัวข้อสำคัญนะครับนะ หรือว่า ค่าสถิติที่สำคัญจากโพลนี้นะครับ อย่างแรก Last Epoch mark ไว้เลยว่าผู้เล่นกว่า 74%นะครับ อยากจะให้ไอเทมที่ OP และสกิลที่ OP ได้รับการแก้ไข นะครับ ผู้เล่นกว่า 86.5%อยากจะได้รับข้อมูลนะครับ ล่วงหน้าเกี่ยวกับการ nerf build OP นะครับ OP สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเกมแนวนี้นะครับ ก็จริงๆ เกมหลาย ๆ แนวก็ใช้คำนี้กันแล้วนะเดี๋ยวนี้นะครับ ก็คือ overpower นะครับ หรือ build ที่ perform ดีจนเกินไป ทรงพลังจนเกินไปนั่นเอง เรามาเริ่มจากค่าสถิติจริง ๆ กันก่อนเลย ผู้เล่นประมาณ 72%ไม่เห็นด้วยที่จะ nerf skill หรือไอเทม ที่ OP แต่ไม่ได้บั๊กนะครับ ฟังดีๆนะครับ ผู้เล่นส่วนมาก ไม่เห็นด้วย ที่จะ nerf item หรือ build ที่โกง แต่ไม่ได้ bug นะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่า skill ที่เก่งๆ ที่เรารู้กันนะครับ แต่ไม่ได้ bug นะเขาจงใจให้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ระหว่าง season คนส่วนมากบอกว่า อย่าไป nerf เลยนะครับ อย่าไป nerf เลย นะครับ ผู้เล่นที่เข้ามาร่วมโหวตในครั้งนี้นะครับ มากกว่า 69,000 คน nice นะครับ ขอบคุณนะครับที่แสดงสิทธิ์และเสียงของคุณออกมานะครับ เพื่อนะครับจุดมุ่งหมายในการอ่าน result ด้านล่างนะครับ ข้อมูลตรงนี้น่าจะช่วยได้ เลข 1 คือคนที่ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง เลข 2 ไม่เห็นด้วย เลข 3 ไม่มีความคิดเห็น เลข 4 เห็นด้วย เลข 5 เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ ตอนที่เราเริ่มทำ survey นี้ครั้งแรกนะครับ สเกลมันกลับด้านกัน และเราก็ได้ feedback อย่างทันทีเลยมาจาก community นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนก่อนที่ Result จะออกมานะครับ เดี๋ยวคนจะสับสนนะครับ Result เนี่ยไม่แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงนี้นะครับ เพราะเราเอามาเรียงค่าใหม่ แล้วเราก็ make sure แล้วว่าเราเรียงอย่างถูกต้องนะครับ สำหรับ overperforming bugs นะครับ build ที่โกง แต่โกงเพราะ bug นะครับ ระหว่าง cycle ผู้เล่นเห็นด้วยอย่างยิ่ง 55.5% นะครับ และเห็นด้วยอีกประมาณ 19% รวมก็ประมาณเกือบเกือบ 75%ของผู้เล่นเห็นว่า ระหว่าง season ก็ควรจะแก้เลย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะบานปลายนะครับ นะฮะ อันต่อไปบิวที่ค่อนข้างโกงและเป็น bug นะครับ ไม่ได้โกงมากแต่ค่อนข้างโกงโกงกว่าที่มันควรจะเป็นและเป็น bug เสียงแตกพอสมควรนะครับ แต่ก็ยังต้องยอมรับว่าผู้เล่นส่วนมากนะครับ กว่า บวกเลขด้วยความรวดเร็ว 47%นะครับ เห็นว่าควรจะแก้นะครับ ประมาณ 33%เห็นว่าไม่ควรจะแก้นะครับ ส่วนอีก 20%ไม่มีความคิดเห็น นะครับ สำหรับ skill OP แต่ไม่ได้ bug นะครับ ผู้เล่นกว่า 54%เห็นด้วยนะครับ ว่าไม่ต้องไป nerf นะครับ อย่า nerf นะ 54%บอกอย่างนั้นนะครับสำหรับ build ที่ค่อนข้างโกง แต่ไม่ได้ bug นะครับ ผู้เล่นกว่า 73%บอกว่าอย่า ปล่อยเข้าไปนะครับผม สำหรับ Leaderboard เสียงแตกอีกแล้วนะครับ ผู้เล่น 40%คิดว่าจะต้องมีการปรับปรุง Leaderboard ถ้า Build ที่ bug ทำผลงานได้ดีนะครับ ให้แก้ Leaderboard ให้ด้วย คนจะได้ไม่งงนะครับ ประมาณ 30 ประมาณ 40%นะครับ คิดอย่างนี้นะครับ ผู้เล่นประมาณ 30%บอกว่าไม่ต้องไปสนใจมันหรอกนะครับ ผู้เล่นอีก 30% นะครับ ก็คือแทบเท่ากับไอ้พวกที่บอกไม่ต้องสนใจเลยนะครับ ไม่มีความคิดเห็นนะครับ นะครับ นะ การ reset leaderboard ทั้งหมดนะครับ เสียงแตกพอสมควรว่าจะ reset ไหมนะครับ แต่ผู้เล่นส่วนใหญ่บอกว่า re สินะเพราะมันมี bug สำหรับคนที่คำถามต่อไปนะครับ re leaderboard เฉพาะส่วนที่ bug นะครับ หมายความว่าเฮ้ยใครเล่น build bug ถีบออกจาก leaderboard ไปเลย ผู้เล่นกว่าครึ่งเห็นด้วยนะครับว่าก็มัน bug มาไม่ต้อง re leaderboard ทั้งหมดหรอกเมื่อกี้นะครับ บอกไม่ต้อง re ทั้งหมด re แค่ไอ้พวกที่มัน bug เตะมันออกไปจาก rank นะครับ และอันนี้คือการรับข้อมูลข่าวสารนะครับ ผู้เล่น กว่า 86%อยากได้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับบิวที่ OP จากการ bug จะได้รู้ตัวไว้ก่อนนะครับ จะได้รู้ตัวไว้ก่อน จะได้ไม่เล่นนะฮะ ผลสรุปนะครับสำหรับรอบในการสืบเสาะหาข้อมูลครั้งนี้ Community ได้ให้ผลลัพธ์นะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง นะ ในการพัฒนาเกมต่อไป นะการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น 2 อย่างใหญ่ ๆ คือ เราจะแก้บั๊กนะครับ ที่ส่งผลให้ build item skill บางอย่างโกงจนเกินไปนะครับ และ นะครับและเราจะ add leaderboard ตาม patch ตาม time span ให้ผู้เล่นด้วยนะครับ จะได้ดูออกว่า อ๋อ อันนี้คือการก่อนแก้บั๊กนั้นนี่นั่นนะ อันนี้คือหลังจากแก้มาแล้วนะ ไม่มีการลบ มีแต่การเพิ่มให้ข้อมูลเพิ่ม จะได้ตัดสินใจได้ว่าจะเล่นตามใครดีนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือจริงๆ ถ้าเกิดโพลแบบนี้ขึ้นอีก ผมอยากให้ทุกคนนะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองกันซะนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะ ถ้าเราอยู่กับฝั่งที่คนหมู่มากอยู่นะครับ เราก็จะได้เปลี่ยนแปลงอย่างที่เราอยากให้มันเป็น นะครับ หวังว่าผล result ครั้งนี้นะครับ น่าจะเป็น นะ feedback ที่ดีจาก ทีมงานกลับมาสู่เรานะครับว่านะทีมงานรับฟังความคิดเห็นนะครับ แล้วก็เอาไปปรับใช้จริง วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สารจาก Last Epoch มีอะไรเดี๋ยวจะอัปเดตกันเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ